สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ก็คงจะสนใจเรื่องของการย้ายสายงานนะคะ เราอาจจะไม่ได้อยากเป็นวิศวกรแล้วนะคะ หรือเราอยากลองหาโอกาสใหม่ๆให้ตัวเองนะคะ หลายๆคนเนี่ยที่มีการย้ายสายงานนะคะ อยากลองทำอะไรที่มันใหม่ๆ อยากทำในสิ่งที่ท้าทายขึ้นนะคะ หรือว่าอยากหาโอกาสใหม่ๆให้ตัวเองในการแบบอัพเงินเดือนนะคะ หรือว่าบางคนก็อาจจะแค่ติดปัญหาเรื่องของ work life balance อะไรพวกนี้นะคะ อยากลองแบบย้ายสายงานเพื่อให้ชีวิตมันสมดุลยิ่งขึ้นนะคะ ทุกคนเนี่ยมีแรงจูงใจมีเหตุผลเป็นของตัวเองในการย้ายสายงานนะ การย้ายสายงานเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากแล้วก็ต้องเตรียมตัวเยอะ อย่างวิศวกรสามารถไปสายงานที่หลากหลายมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเนาะการเป็นวิศวะแต่ย้ายไปทำวิศวะในหน่วยงานอื่น อาจจะแบบอยากจะเข้าไปทำงานร่วมกับวิศวกรไฟฟ้า หรืออาจจะผันตัวเองแบบไปอยู่แบบวิศวกรเครื่องกลอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งการที่เราไปอยู่จุดนั้นได้อะค่ะ มันก็เกิดจากหนึ่งเลยนะคะ ก็คือประสบการณ์จากการทำงาน ประสบการณ์ที่อยู่นอกเหนือ เจ ดี เหล่านั้นนะคะ จะสามารถทำให้เราเนี่ยใช้ในการย้ายสายงานได้ คือเป็นข้อดีของการทำงานนอกสโคปนะคะ หลายๆคนนะคะที่โบเห็นเนี่ยก็บางคนจบอุตสาหการมานะคะ อยากย้ายไปงานของวิศวกรซอฟต์แวร์อะไรพวกนั้น ตรงเนี้ยเราก็สามารถทำได้นะ อยู่ที่ว่าเราเนี่ยเห็นโอกาสในงานตรงไหนที่เราไป co-project ร่วมกับหน่วยงานอื่นๆอะไรพวกนี้ค่ะ พอเราได้มีประสบการณ์ทำตรงนั้นในสิ่งที่เราชอบอะค่ะ มันก็เป็นใบเบิกทางที่ทำให้เราเนี่ยสามารถย้ายหน่วยงานต่างๆพวกนี้ได้นะคะ ประเภทที่สองเนาะก็คือไม่ได้ย้ายในเกี่ยวกับแวดวงวิศวะนะคะ แต่ย้ายไปแบบสายงานอื่นเลย แล้วไอ้สายงานอื่นๆเนี้ยมันมีอะไรบ้างนะคะ เราอาจจะย้ายไปอยู่ในหน่วยงานแบบทางการเงินวิเคราะห์ต้นทุนอะไรพวกเนี้ยก็สามารถเป็นไปได้เหมือนกัน แต่ตรงนี้เนี่ยเราอาจจะต้องอาศัยทั้งตัวประสบการณ์ทำงาน แล้วก็วุฒิการศึกษา ก็คือเราอาจจะไปเรียนต่อปอโท ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะไปสู่สายงานนั้นได้นะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะแบบมาทางด้านแบบว่าสายแบบ ไอ ที เลย เราอาจจะแบบมีประสบการณ์เรื่องของการ coding หรือว่า Data Analyze อ่ะ แล้วก็สามารถทำได้เหมือนกันวิเคราะห์ข้อมูล เพราะว่า ไอ อี เราเนี่ยก็จะมีความรู้ด้านสถิติใช่ไหมคะ ก็สามารถ adapt ในงานของเราได้ รวมไปถึงแบบบางตำแหน่งเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้ fix ว่าเราจะต้องเรียนจบอะไรมานะคะ ก็ถ้าเรามีประสบการณ์มันก็สามารถที่จะแบบเข้าไปใส่งานนั้นได้นะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะเป็น คิว เอ Tester หรือว่า Software Tester นะคะ ทีนี้เนี่ยมาดูเรื่องของความท้าทายในการย้ายสายงานนะคะ คือหลายๆคนน่ะยอมแพ้กับการย้ายสายงาน สิ่งแรกเลยที่เราจะต้องเจอนะคะ ก็คือหนึ่งความรู้แล้วก็ทักษะที่เขาต้องการนะคะ เราเนี่ยเปิดเว็บหางานไปนะคะ search ตำแหน่งที่เราต้องการจะสมัคร เราเข้าไปดูตัว เจ ดี เนาะหรือ Job Description นะคะ ของตำแหน่งงานนั้น รวมถึงตัวคุณสมบัติที่เขา require มา ว่าจะต้องมีนู่นนี่นั่นนะคะ เราก็จะเห็นแล้ว เขาต้องการคนที่จบสาขานี้ ตึ๊ดๆๆ เอ่อ มีประสบการณ์อย่างน้อย ตืดๆ หรือว่า ยินดีรับเด็กที่จบใหม่ อ่ะ กรณีที่รับเด็กจบใหม่เนี่ย โอเค ก็จบใหม่คือ ก็คือไม่มีประสบการณ์ก็ได้ อะไรประมาณนั้น แต่ว่าถ้าทักษะหรืออะไรต่างๆที่เขา require มาค่ะ เรามีเนี่ยก็คือโอเค ดูเรื่องของคุณสมบัติแล้ว ดูเรื่องของ job description แล้ว ปรากฏว่าพอเราดูแล้วเนี่ย เราไม่มีประสบการณ์ตรงนั้นเลยอะ เราจะทำยังไง คือมันเป็นงานย้ายสายงานที่แบบว่า ฉันไม่เคยทำตรงนั้นเลยอะ เออ เขา จะสนใจเรซูเม่ที่เราส่งไปไหมคะ แน่นอนว่าเขาจะต้องไม่สนใจแน่นอน เพราะว่าคุณสมบัติเราเนี่ยมันไม่ได้ตรงอะไรกับที่เขามองหาเลยนะคะ ทีนี้เราจะสร้างประสบการณ์ตรงนั้นยังไงนะคะ ทำคือเราต้องไปเรียนค่ะ เราต้องไปหาวุฒิการศึกษาหรือประกาศนียบัตรอะไรก็ได้ที่เป็นทักษะที่เราแบบเรียนไปเวิร์กช็อปไป เอ่อ ไปสอบหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะที่มันทำให้เขาเห็นว่าเรามี skill ในด้านนั้นจริงๆ แล้วก็มองหางานที่ เอ่อ ไม่จำเป็นจะต้องมีประสบการณ์ในงานด้านนั้นนะคะ ตรงเนี้ยจะเป็นจุดเริ่มต้นในการย้ายสายงานนะคะ เราอาจจะแบบว่า เอ่อ ยอมลดเงินเดือนของเราลงนะคะ เพื่อที่จะได้ก้าวไปสู่ในตำแหน่งที่เราอยากจะทำนะคะ บางคนเนี่ยเป็นวิศวกรทำงานมาแบบ สามสี่ ปีแล้วเงินเดือนแบบ สามหมื่น ขึ้น เราต้องยอมถอยกลับไปอยู่ที่แบบ สองหมื่น ต้นๆ หรือ อ่ะมากสุดแบบ สองหมื่นห้าพัน อะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะรู้สึกว่า โอ้โห เราเสียโอกาสในการรับเงินค่อนข้างเยอะเนาะ ต่อเดือนเรา เราหายไปแบบว่าแบบ เจ็ดพัน หรือแบบหายไป ห้าพัน อะไรแบบเนี้ย มันก็ทำให้เรารู้สึกว่า เออ งั้นทนทำต่อไปก็ได้นะคะ ใครที่มีข้อจำกัดเรื่องเงินก็ ก็อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เราแบบ เอ่อ ย้ายสายงานไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันติดเรื่องของ เรทเงินเดือนเนาะ คุณไม่มีประสบการณ์ในด้านนั้นเลย คุณยังไม่เคยทำงานในด้านนั้นเลย ก็แน่นอนเขาก็ต้องจ้างใน จ้างในราคาที่มัน ที่มัน drop ลงนะคะ เราจะต้องไปสู้กับเด็กจบใหม่ที่เขาเรียนจบสายนั้นมาโดยตรง เขาเรียนจบมาสี่ปีในด้านนั้นโดยตรง ได้ผ่านประสบการณ์ฝึกงาน แบบนั้นมา เขามีอะไรที่มากกว่าเรานะคะ ในขณะที่เราเนี่ยมาด้วย เงินเดือนปัจจุบันที่ค่อนข้างสูง แต่ว่าให้ผลงานอะไรกับเขาไม่ได้นะคะ ซึ่งเราก็ต้อง ก็ต้องเข้าใจบริบทนี้ด้วยเนาะว่าการเรียกเงินสูงๆในตำแหน่งงานที่เราไม่มีประสบการณ์เนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่ควรนะคะ เพราะว่าโอกาสที่เราจะได้งานนั้นน่ะเป็นศูนย์แน่นอนนะคะ เราอาจจะต้องยอมลดเงินเดือนลงอะไรประมาณนั้นเนาะ อีกประเภทหนึ่งสำหรับคนที่ เอ่อ อาจจะไม่ได้จบสายงานนั้นนะคะ แต่ว่าเราอะทำงานปัจจุบันที่มี skill คล้ายๆกับตำแหน่งนั้นอยู่นะคะ อันเนี้ยมันดีเลยนะคะ เราอาจจะเพิ่มเติมความรู้บางส่วนที่เราขาดเนาะ อย่างเช่นเขา require ว่าแบบ เอ่อ ให้คุณแบบสามารถใช้งานโปรแกรมนี้ได้ คุณก็ไปเรียนไป take course เดี๋ยวนี้คอร์สออนไลน์มีเยอะมากๆเลยค่ะ เราสามารถ search ดูใน Google ได้เลย เราอยากจะเรียนกับใครดูรีวิวว่า เออ คนนี้สอนดีไหมนะคะ แล้วก็ เอ่อ มีใครเคย เรียนอันนี้แล้วเขารีวิวคอร์สว่าแบบเออมันโอเคมันดีอะไรเงี้ยแล้วเราสามารถที่จะจ่ายเงินไหว เราสามารถลงเรียนได้เลย ยิ่งมี cert ยิ่งดีนะคะ เราก็สามารถเอามาใส่พอร์ตได้นะคะ เนี่ยพอเราเอ่อไปเรียนเพิ่มทักษะตามที่เขาต้องการนะคะ เรามี skill และเราก็ใส่ในเรซูเม่ได้นะทีเนี้ยมันก็จะเป็น matching กับตัว เจ ดี ที่เขามองหา เวลาที่เราถูกเรียกไปสัมภาษณ์อะค่ะ เราจะได้เล่าว่าเนี่ยเราเคยทำแบบนี้แบบนี้มานะเออคือมีประสบการณ์ตรงอ่ะแล้วเราจัดการกับสิ่งนั้นยังไง บริหารงานยังไงอะไรพวกนี้ค่ะ ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถได้งานนั้นได้ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่สามารถเป็นไปได้เนาะ ถ้าเราเป็นคนกว้างขวาง connection อะไรพวกนี้เนาะ เราสามารถถามจากเพื่อนถามรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถามเขาว่าเออเนี่ยเอออยากมาทำงานด้วยอะไรเงี้ย ถ้าเรารู้จักเขาเนาะ แล้วเราอยากแบบไปทำงานกับเขาแล้วสนิทกับเขาอะไรเงี้ย เออพอจะช่วยแบบเออแนะนำได้ไหมต้องทำยังไงเพิ่มเติม ไม่ทำให้เราเนี่ยได้โอกาสในงานนั้นมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็สรุปสั้นๆเลยนะคะ ก็คือสิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวนะคะ ก่อนที่เราจะไปสมัครงานที่มันอยู่นอกสายงานเรานะคะ ข้อแรกเลยนะคะ หนึ่งก็คือเรื่องของทักษะนะคะ ความรู้ที่เราต้องเพิ่มเนาะให้มัน match กับตัวสายงานที่เราต้องการนะคะ กับสองนะคะ ก็คือประสบการณ์ร่วม ก็คือหมายถึงว่าเคยมีประสบการณ์สิ่งนั้นจากงานที่ผ่านๆมาหรืองานปัจจุบันที่ทำอยู่นะคะ ดึงมันมานะคะ เอามาใส่ในเรซูเม่เนาะ ทำให้เขาเห็นว่าเออเรามีประสบการณ์ที่มันคล้ายคลึงกับสิ่งที่เขามองหาอยู่นะคะ แล้วก็สามคือเรื่อง connection เนาะ ถ้าเรารู้จักคนที่เขาแบบเอ่อดูในสายงานนี้นะคะ หรือว่าสามารถช่วยเรานะคะ ในการแบบเอ่อให้เรามีโอกาสในการแบบเข้าไปสัมภาษณ์ หรือว่าเข้าไปแบบสมัครงานในตำแหน่งนั้น หรือช่วยแนะนำเราในส่วนที่เราแบบขาดหายไปอะค่ะ ก็จะดีมากนะคะ ถ้าเรามีครบทั้งสามข้อนี้นะคะ การย้ายสายงานของเรานะคะ ก็จะยิ่งแบบประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ใดๆก็ตามเนาะ การย้ายสายงานเนี่ย บางทีมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เราไปสักทุกเรื่องนะคะ บางทีเราอาจจะต้องมีการแบบปรับตัวเพิ่มเติมเนาะ เพราะว่าการทำงานของเราเนี่ย เราเจอแต่คนที่มันจบสายเดียวกับเรามา เราอาจจะแบบว่าเออคุยภาษาเดียวกันเนาะ แต่พอเราย้ายสายงานปุ๊บ เราอาจจะต้องมีการเรียนรู้วัฒนธรรมของสายงานนั้นด้วยนะคะ เขามีระบบการทำงานแบบไหน เขาทำงานกันยังไงนะคะ สิ่งตรงเนี้ย เราจะต้องทำข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปนะ ก็คือ search ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละค่ะ เตรียมตัวว่าเขาทำงานกันยังไง เขามีการบริหารจัดการงานยังไงนะคะ เป็น เอ่อสิ่งที่เราจะต้องรู้ไปเบื้องต้นเนาะ แล้วก็ อีกในแง่นึงนะคะ ก็คือทำให้เราอะรู้จักวัฒนธรรมของสายงานนี้ด้วยนะคะ มันทำให้เราเนี่ยต้องรู้ว่าเราต้องปรับตัวยังไง แล้วก็รู้ด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราชอบการทำงานของสายงานนี้จริงหรือเปล่า หรือว่าไม่ใช่ว่าเราเข้าไปแล้ว แล้วเราก็พบว่าเออเราก็ไม่ชอบอยู่ดีนะอะไรเงี้ย เราอาจจะแบบ รู้สึกอึดอัดมากกว่าเดิมนะคะ ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวแล้วก็รับมือกับมันนะคะก็ที่โบมาเล่าให้ฟังวันนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับคนที่กำลังแบบอยากย้ายสายงานนะคะ แล้วไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะคะ ก็ สามารถเอาข้อมูลตรงนี้นะคะ ไปปรับใช้กับตัวเองได้นะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กด subscribe ช่องไว้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครนะคะมีคำถามเกี่ยวกับการย้ายสายงานนะ ก็สามารถพิมพ์มาไว้ด้านล่างได้เลย